โอเคเดี๋ยวรอแพทเซตแป๊บ
ได้ละ โอเค
แพททางนี้หันหลังกลับมา
อ้าว ให้หันหลังกลับมา
เป็นตัวปลอมนี่ทางนี้
ไปรับรวบไหมพี่ รวบมาแล้วใช่ป่ะ
รวบอยากเล่นเปล่ารวบอยากเล่นเปล่ามันเล่นได้ถึงหกคนเลยแบบเนี้
เหลือผมคนเดียว
ใช่ใช่
ย อ่ะรวบเล่น
อืม
อ่ะรับรวบอ่ะทุกคนกด leave เกม
อ่ะลีฟลีฟ
leave กันครับ อ่ะรวบเข้ามานะ เอาด่านเดิมตะกี้ใช่ไหมเปา
สาม
ได้พี่
อ่ะ select episode แล้วก็เลือก
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
S1 episode หรือจะไป S1 episode 3เลยที่ไม่เคยเจอ เอา S1 episode 3แล้วกันเนอะ
ได้หมดพี่
ได้
อ่ะ S1 episode 3 S1 episode 3นะทุกคน ใครกดเข้ามาแล้วก็ S1 episode 3นะ
แรงด่านมันเยอะอยู่นะเนี่ย
คนเยอะอยู่สุดสาม
ด่านเยอะมาก ว้ายสวัสดีจ้ะ ไอตาบาสไอตาบาส
เดี๋ยวนะรวบไม่เปิดไมค์เหรอ
โอเคมาแวว
S1 episode 3นะแพทมายัง ก่อน
แมวก็ต้องให้นม แมวก็รอ
เกลือ
episode 3ใช่ไหม
เออ
งอแง
S1 episode 3
เกมนี้ต้องทำยังไงนะพี่เชน
เดี๋ยวเล่นไปก็รู้เองอ่ะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเรามายืนหน้าห้องนี้นะพอใกล้หมดเวลาเหลือสักประมาณ5 วิแล้วเข้านะคนอื่นจะได้ไม่เข้า
ผมจะหลับละ
ดีดีดี
นี่นะ
เรียกแพทเรียกแพท
นี่นะ แพทมาตรงนี้
แพ้พี่แพ้
แพท รอ ก่อน
หวัดดีคนน่ารัก
อ่ะแพทอยู่ในนั้นแหละเอาเข้าทุกคนเข้า
ทำไมพี่เจนนอนอะ
หลับดิหลับ
ปุ๋ยไง
มีใครเข้ามากับเราวะเนี่ย
พี่พี่มุกสวัสดีค่ะพี่มุก
ไม่มี หรือเปล่า
นิชพลสวัสดีค่ะ สวัสดีคนน่ารักพี่มุกสวัสดีค่ะพี่มุก พี่มุก
ไม่เป็นไผ่มุกแล้วหรอ
<laughs> ไผ่มุก <laughs> ไม่ได้เหรอเรียกผิดไม่ได้เลยเหรอ ไผ่มุกไผ่มุก
เรากด ESC ทีหนึ่งแล้วแอดเพื่อนไว้นะ กดบวกเพื่อนไว้
อืม
แพทรวบอะไรเงี้ยเรากดบวกเพื่อนเอาไว้
โอ๊ยจะให้เดินไปไหนจะเดินไปไหน จะเดินไปไหน
กด F เปิดไฟฉายเด้อ
ไผ่มุกอยากเดินเหรอ
กด control ไม่ได้
อุ้ยต้นไม้สวย ทำแมปแบบต้นไม้สวย
แล้วอันนี้สวยไหม แล้วอันนี้สวยไหม
ไหนอันไหน
อันนี้นี่
เฮ้ยเสียงโทรศัพท์
นี่ อันนี้นี่
ไหน
นี่แพทนี่
อันนี้ก็สวย
เออพูดจาดี
ไหนนะ
อยู่เป็น
อยู่เป็นอยู่เป็น
เอ้ยเขาให้เอามือจับอะ
ทำอะไร ที่นี่
กดสแกนก่อน
สแกน
อุ้ย
แกเลยนะผ่านแล้ว
มันบอกว่าอันนี้แพทต้องสแกนแพท
ต้องสแกนชื่อตัวเอง
เป็นต้องสแกนชื่อตัวเอง
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยว่าชื่อตัวเองอยู่ตรงไหนสแกน
ดวงดีอยู่นะ เลือกอันแรกได้ชื่อตัวเองเลยอะ
ต้องเดินกลับไปทางเก่าป่ะประตูมันเปิด
เพื่อไปทางเก่าเก่าไหน
นี่ไง
ไก่เหนา
แต่ map เนี้ยมันทำแบบมันก๊อปปี้ตัวเรามันแบบเอาชื่อเรามาใส่อะไรมันเจ๋งนะ
นี่ไงเสียงโทรศัพท์
รับสาย
สุดท้ายนี้บางคนหยิบอะไรวะ
ในที่สุดก็มีคนรับโทรศัพท์พี่
ทำไมมันต้องมีดวงตานี้ด้วย
ลักกี้สวัสดีจ้า
สองหน้าพี่แพทพี่แพทตาโตมาก และสามตาสีเทา
เอามัน ไม่แปลงตัวพี่ใช่ไหม
ไม่แปลงพี่เป็น ตัวพี่เลยแต่ว่าขาพี่ยังเวลาเดินมันยังโยกข้างหน้าไปอยู่
มาต่อใจส้ม
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
มันให้ทำอะไรอะพี่
เปิดแล้ว
ไว้ไก่สวัสดี
โอเคเลย
แอบ
ยุบแล้ว
ให้เร็วที่สุดอะไรสักอย่างอ่ะออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้หรืออะไร
ให้หาอะไรอ่ะ
โชคดีนะบาย
น่าจะออกได้ทางเดียว
ไปทำอะไร
ไอ้รูปตาเนี่ย
ทางนี้ทางนี้เร็วเร็วเร็ว
ทำไมมืดตื้อตื่น
ออก ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
โหลดโหลด
รวบห้ามหลุดอีกนะ
ไม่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 
รวบดูเน็ตดีๆเลยนะเปิดไฟฉายได้ทุกคน
โหมืดมาก
กด
มัน
F F F เปิดไฟฉาย F
อ๋อมันต้อง
ไปหาอะไรทุกอย่าง
เป็นดูนี้กัน ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยพี่เหมือนได้ยินเสียงอะไรนะ
อ่าใช่เพราะว่ามีวอน
เฮ้ย ฉันเจอ ฉันเจอ
เจออะไรพี่
ฉันเจอจอคอม แล้วมันก็เขียนว่า0/8
อ๋อ
กดแพทกด พี่ปุ่มอะไรกดน่ะเดี๋ยวนะ เขียวแล้ว
มันให้กด
อะไรอ่ะอันเนี้ย
6 6/0เฮ้ยตะกี้มันเขียวแล้วอะ
ต้องกดเลข กด
ฮะหกกด
มันให้กดเลขอะไรเนี่ย
เอาให้เหมือนกันให้เลขเหมือนกันแล้วกดที่ปุ่มสีแดงบนโต๊ะ
เอา
ทำให้เลขซ้ายกับเลขขวาเหมือนกันแล้วก็กดสีแดงบนโต๊ะ
แต่แพทเปลี่ยนได้แค่เลขเดียวอะเลขท้ายอะ
ใช่ก็เปลี่ยนเลขท้ายให้มันเหมือนเลขหน้าไง
อ๋อ
เออแล้วก็กด
เอ๊ะไม่ใช่เน็ตผมใช่ไหมทำไมพี่เซนเดินอยู่กับ
ฮะ
เรียบร้อย
1กับ7แสดงว่ามีคอม
เจ็ดตัว
เครื่อง
แพททำห้องนู้นนะโอ้
ว้ายมาแล้ว
ย
ปิดประตูได้ปะวะไม่ได้อีก เอา
กลัวมันน่ากลัวจังวะ
เอาเดี๋ยวหนูกดให้หนูกด เอา
อ่ะ อ่ะ
เหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลก
เอ้า
แพททำเสร็จแล้วเหรอ
ๆยังมันต้องทับ นี้
แปดต้องกลายเป็น8/8แพทต้องทำไปเรื่อยๆจน8/8
พี่เซนเราไปหาคอมไหม
เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย ไป2/7แล้วเหลือ
อ่ะ สองเครื่องละ
แต่เมื่อกี้มันโผล่ลงมาตรงนี้เลยนะ
เออใช่
มันต้องเป็นห้องที่เปิดเอาไม่มี
โอเคเคลียร์ ห้องนี้เคลียร์
ไม่มี
เป็น 8/8 แล้วใช่ไหม
ห้องที่เปิด เนี่ยห้องที่เปิด
เดี๋ยวนะ
เนี่ย
ตอนนี้มันเป็น3/7อะ เราทำเสร็จไป 3แล้ว
โอเค ทำเสร็จไปสาม
งั้นเดี๋ยวพอไปดูห้องอื่นให้นะ
โอเคลงไปดูห้องอื่น
จบเปลี่ยนเลขไปเรื่อยๆที่กดสอง
ด้วย
หก
เสร็จแล้วเหรอ ว้ายพี่เบา
ห้า
มันเข้าห้องไม่ได้มันเข้าห้องไม่ได้
วิ่งสิวิ่ง
สอง
มันเข้าห้องไม่ได้
สอง
ว้า
เชี่ยเสียงดังมาก
รวบ
เรียบร้อย
ตกใจไปเลย
4/7 แล้ว
เจ็ดแล้ว อยู่ไหนฮะ อะไรอ่ะ
เข้าห้องไม่ได้
โอ้โหโอ้โห
หลบมอนเมื่อกี้มอนมันวิ่งเลย นี่ไงมันอยู่ได้เลย
อุ้ย
เฮ้ย อีกนิดเดียว เดี๋ยวเพิ่งมาไอ้ผี
ไอ้เหี้ยทางตัน
เดี๋ยวผมกดปุ่มเขียวให้
โอเคแพทเคลียร์เสร็จอีกหนึ่งห้อง ตอนนี้เหลืออีก2ที่นะลุยเลย
กำลังแก้ที่หนึ่งอยู่
เฮ้ยใครอะใครอะเผาป่ะ ใช่ตัวเผาจริงป่ะ
ผม
จริงๆด่านนี้ไม่มีตัวหลอก อุ้ยเห็นผีมันยื่นมือผ่านคอมมันเลยตะเกีย
กลัวน่ากลัว
เกินเกิน
เอา
เอาเกิน
โอเคเคลียร์เจอ
โอเค 6/7แล้ว
โอเค 6/7 แล้ว
เอามีคนทำแล้วเนี่ยอันเนี้ย
อันเดียว ไม่ใช่
หลงทางว่ะ เก้าอี้2ตัว
พี่บอลมา
ไม่มีโอ้ย
อ๋อห้องไอ้ตรงไหนที่มันมีพรมสีฟ้ามันไม่เข้าพี่
ใช่ อันนี้แก้ไปแล้ว
มานะ
นี่ที่มีพรมสีเหมือนน้ำเงินม่วงๆเนี่ยอยู่บนพื้นอ่ะ
อ๋อโอเคพรมสีฟ้าบอลด้วย
เออ
คนบอลพรมสีฟ้า
อ้าว
เป็น safe zone
นี่เอาไม่ใช่
นี่ห้องนี้ก็ทำแล้วนี่หว่า เหลือห้องไหนวะเนี่ย
ไหนนะ
เฮ้ย ได้ยินเสียงว่ะ
เฮ้ยนั่นใช่พี่เผาหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้
ไอ้เหี้ยเจอบอล
ไม่น่า
เจอไหมเจอไหมเจอไหม
ทำไมพี่เผา ทำไมพี่เผาดวงดีตลอดเลยวะ
ใช่ ใช่
ไม่ใช่
เจอไหมเจอห้องกันไหม
ไม่เจอ
ยังไม่เจอเลย
มาอีกแล้ว
มันอยู่ใกล้ๆวะ
อ๋อ
เอาไหนว่ามันไม่เข้าสีน้ำเงินไง
อุ้ยอะ
ก็เหรอสงสัยเข้าใจผิด
แล้วเราจะหนีมันได้ไงวะปกติมันจะชอบมีให้ที่ให้หลบไม่ใช่หรอ
<laughs>
ต้องหลบในห้อง
มีห้องให้หลบอยู่พี่ ห้องมันหลบได้อยู่แต่ไม่ใช่ห้องนี้
โอเคเมื่อกี้ไปนู่น
เจอไหมเจอไหม
ออกมาจากนี้ปุ๊บตรงไปทางนี้
ให้หนูเข้ามานี่
เจอเด
เอ้า
เจอเด
พี่เผาเป็นโดนอีกแล้ว
เจอเดของจริงเลย มายืนต้อนรับ
อุ้ย โอ้โหพี่เซน
ตรงนี้คือทางที่สุด ปึ๊บ
เจอเด
แล้วนี่คือห้องที่
พี่ เซน ก็คือลากมาแล้วลากกำลังออกไปพอดีอ่ะ
ที่เป็นลากเพื่อนมา
โอ้ยโดนอีกแล้ว
อีกห้องหนึ่งมันอยู่ไหนอ่ะ
ตามหลังหนูติดติด
ไม่เจอเลยอ่ะ อุ๊ย
ไม่เจอเหมือนกันเนี่ย
มันมามันมามันมา อืม
อุ้ยมีคนโดนเชื่อเสียงเนี้ย
ไปดูนะ
เสียงเนี้ยมันต้องมีคนโดน
พี่แพท
พี่เผาแน่
อันนี้คือห้องที่พี่มาครั้งแรกแล้วพี่ก็ออกไปซ้าย
หรือว่าอีกห้องหนึ่งมันปิดประตูไว้ป่ะแบบไม่แง้มป่ะต้องเปิดเองป่ะมันหลอกเราอะ
มาแล้ว
ไม่ใช่เหมือนเรากลับมาห้องเดิมแล้วเนี่ยพี่เซน
เออไม่เจอจริงๆว่ะ
อันนี้คือโถงใหญ่
ห้องนี้ไปเลย
อันนี้ที่เรา ไปแล้วมัน
เอ้ยมันหาไม่เจอจริงนะอีกห้องหนึ่งอะ
โถงใหญ่
ไม่มี
โถงใหญ่จุดเริ่มต้น
เนี่ย
วิ่งมาเจอพอดีเลย
เออ
เราใครลากผีมา
อืมโดยไม่ได้นัดหมายด้วยนะอยู่ด้วยกันในห้องเนี้ย
เออสวัสดีค่ะนอน
อุ้ยมันอยู่หน้าห้องเลยมันอยู่หน้าห้องเลย
อ้าว อ้าว
ใครออกไปอะ
อ้าวทำไมพี่เผา เอ๊ะพี่เผาโดนหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยอยากเดินเหรอเดินได้นะ
หายยังอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
นะห้องหนูเนี่ย
อ่ะเดิน
เจอแล้ว
ไม่เจอ
เจอแล้วเจอแล้ว
เอาเดี๋ยวลบ
เยี่ยม
กดด้วย กด
ไม่มีมาแล้ว
พี่แพท
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ๊ย
เลยเลยเลย
แขนขายาวใช่ ครบครบแล้ว
ต้องกลับไปประตูเดิมแน่เลย
ไปด้วย
ใช่ต้องกลับไปประตูนั้น
มาตรงหน้าลิฟต์อ่ะ
เราย้อนกลับไปก่อน ตั้งหลักก่อน
พี่แพทมันอยู่นี่เลยวะ
เอ้า
โอเค โอเคใครผ่านคนหนึ่งเราก็ผ่าน
เอาเข้าห้องไปแล้ว
คุณแฟมิลี่สวัสดีจ้า
ฝากกดติดตามและไลค์ PATIM แพทริม come on come on ไม่มีสาระเลย มีแต่อะไรไม่เข้าใจ
อุ้ยห้องฝั่งนู้นมีสีสีด้วย
เฮ้ย
ชมพูหนึ่งขาวสองฟ้าสอง
มีลิฟต์
อ้าว
เหลืองหนึ่ง
มันไม่ได้ไลฟ์นี่หว่า
เกี่ยวปะ
มีลิฟต์ด้วย
ทำไม
เอาตรงนี้มีไม่มี น่าจะต้องขึ้นลิฟต์
ตรงนี้มันสีฟ้าเกี่ยวสื่ออะไรหรือเปล่า
ทำไม
แสงฝั่งนู้นน่ะเกี่ยวอะไรไหม
น่าจะเกี่ยวนะ